รถด่วนนะครับผมขบวนที่ หกสิบแปด ต้นทางอุบลราชธานีนะครับ ปลายทางสถานีกรุงเทพ ก็กำลังจะเข้าจอดบางซื่อนะฮะ หัวจักรเป็น Hitachi นะครับผม ก็เข้าจอดเช้ามืดเลยนะฮะ หกโมงเศษ เป็น สี่ห้าหนึ่งสอง นะครับ อ่า นี่เป็นนั่งชั้นสามแอร์นะครับผม นั่งชั้นสามแอร์สายอุบลราชธานี ก็ มีเพียงตู้เดียวนะฮะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อประนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ จอดเทียบในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถด่วน ขบวนที่หกแปดรับส่งผู้โดยสารจากอุบลราชธานีไปทางกรุงเทพ ขบวนหกแปดออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะจอดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนและกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ